สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade ค่ะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแอนจะมาทำวาฟเฟิลเบลเยียมนะคะ เป็นขนมปังวาฟเฟิลที่มีส่วนผสมของยีสต์นะคะ ในการช่วยการขึ้นฟูนั่นเองนะคะ เอาล่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้แป้งขนมปังนะคะ อยู่ในชามผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ผสมกับแป้งเค้กค่ะ เดี๋ยวแอนจะชั่งแป้งเค้กลงไปรวมผสมกันเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วในส่วนของแป้ง2ชนิดนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปคนผสมด้วยเลยนะคะ ในส่วนผสมชามนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนๆให้เข้ากันเล็กน้อย ก่อนที่จะย้ายไปผสมในส่วนของเครื่องนวดแป้งขนมปังค่ะ มาต่อกันในส่วนของเครื่องนวดแป้งขนมปังนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ของเหลวลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมสดจืดนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยนี่ค่ะวิปปิ้งครีมค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีนี่ค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ เริ่มเปิดเครื่องเบาๆนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วตามด้วย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นยีสต์นะคะ ยีสต์แห้ง เสร็จแล้วนะคะ ใส่นี่ลงไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนของของแห้งที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ลงไปผสมเลยค่ะ แป้งขนมปัง แป้งเค้กนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่ลงไปผสมเลยนะคะ เสร็จแล้วนวดผสมรวมนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ปรับความแรงไปที่ประมาณ 15 นาฬิกานะคะ สำหรับเครื่อง Ankarsrum ค่ะ เอาล่ะพอส่วนผสมรวบเป็นก้อนแล้วแบบนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานนะ หลังจากที่เราใส่แป้งลงไปนะคะ แอนจะใส่เนยลงไปผสมค่ะ จะทยอยใส่ลงไปนะ วันนี้ส่วนประกอบของเนยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เนยที่ใส่ลงไปผสมก็คือยังมีความเย็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะนวดให้เนียนเลยนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ลองดูให้แป้งเนียนเข้ากันนะคะเอาล่ะพอเรานวดจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำออกมาพักแป้งนะคะ ใช้เวลาพักแป้งประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วเสร็จเราจะมาตัดแบ่งแป้งแล้วก็ขึ้นรูปกันค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็พักแป้งจนครบเวลาแล้วนะคะ 1 ชั่วโมง ตอนนี้เราก็จะนำออกมาตัดแบ่งนะคะ ให้ได้ตามน้ำหนักนะคะ แล้วก็จะพักแป้งรอบ2ค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็มาไล่ลมเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะตัดแบ่งนะคะ เล็กน้อยก็พอนะคะ ตัดแบ่งแป้งเลย จะตัดแป้งก้อนละ 35 กรัมนะคุณผู้ชม ตัดแบ่งแป้งให้ได้ขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาคลึงกลมแป้งทั้งหมดกันเลยนะคะ ก่อนที่จะพักแป้งรอบสองนะคะ คลึงให้ผิวหน้าเรียบตึงนะคะ ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็จะทำการพักแป้งอีกรอบนึงนะคะ เป็นเวลาอย่างน้อย 1 ชั่วโมงนะคุณผู้ชม หรือว่าใครที่จะ เก็บแป้งในตู้เย็นนะคะ ก็สามารถทำได้ก็คือสามารถทำตอนเย็นแล้วก็พักแป้งในตู้เย็นนะ แล้วก็มาอบพรุ่งนี้เช้าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำทั้งหมดเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตัดแบ่งแล้วก็ฟรีซเก็บไว้นะคะ พอจะเอาออกมาอบในเครื่องทำวาฟเฟิลเนี่ยก็สามารถที่จะเอาออกมาคลายเย็นนะคะ ให้เขาขึ้นฟูอีกสักนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็จับใส่เครื่องทำวาฟเฟิลแบบนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะแอนก็จะรอเวลาอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะมาอบในเครื่องทำวาฟเฟิลกันค่ะ ตอนนี้เราพักแป้งจนครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้องไปอบในเครื่องทำวาฟเฟิลกันเลยนะคะ ตอนนี้แอนก็จะเอาเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะ ออกมาเริ่ม warm เตากันเลยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้มา warm เตาวาฟเฟิลกันเลยนะคะ แอนจะเปิดไปที่ความร้อนที่ต่ำสุดแบบนี้นะคะ รอให้ขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยเอาก้อนแป้งเข้าไปอบได้ค่ะ แอนเตรียมอันนี้เอามาไว้ด้วยนะคะ เป็นน้ำตาลวาฟเฟิลแบบนี้นะคะ แอนจะนำก้อนแป้งนะคะ มาคลุกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำมาอบในเครื่องทำวาฟเฟิลค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เครื่องอบวาฟเฟิลนะคะ ก็พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเตรียมแป้งออกมาเลยนะคะ ก็นำเอาก้อนแป้งนะคะ ที่เราพักแล้วนะคะ 1 ชั่วโมงนะ คลุกลงไปกับ น้ำตาลวาฟเฟิลแบบนี้นะสำหรับใครที่ไม่มีน้ำตาลวาฟเฟิลนะคะ สามารถที่จะใช้น้ำตาลทรายแดงได้นะคะ เอ็นจะกดให้เขาแบนๆนะ เสร็จแล้ววางลงไป คลุกลงไป เสร็จแล้วปิดฝาค่ะ ใช้เวลาอบนะคะประมาณ 3-4 นาทีนะ ตอนนี้แอนตั้งไว้ที่ 3 ก่อนก็แล้วกันนะคะ ครบ 3 นาทีแล้วนะคะ จริงๆ 3 นาทีก็โอเคนะคุณผู้ชม เดี๋ยวแอนจะหยิบน้องเขาออกมา อุ้ยมันน่ากินมากอะ่ะ นี่ ด้วยความที่แบบมีน้ำตาลวาฟเฟิลต่างๆ โอ้ย นี่นะคะ พอมีน้ำตาลวาฟเฟิลมันก็ทำให้แบบดูน่ากินขึ้นอีกประมาณ 40% เลยนะคุณผู้ชม นี่นะคะ น่าทานมาก พอนำออกมาแล้วแบบนี้นะคะ เราก็ ใส่ล็อตต่อไปเลยนะ นี่ แล้วก็วางลงไป ว้าว น่าทานมากน้องก็คือแบบ หอมนุ่มอ่ะ แล้วลายสวยทั้งสองด้านเลยนะคะเนี่ย โอ้ยดีงามมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องวาฟเฟิลนะคะ ไซส์สำหรับมินิวาฟเฟิลนะคะ นี่ตัด 35 กรัมนะคะ พอดีพอดีเลยนะคะ ดูเนื้อข้างในกันดีกว่า โอ้โห ฉีกนะ ฉีกเลยนะ น้องก็จะกรอบนอกนุ่มในมีเยื่อมีใยแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม นี่นะคะ น่าทานมากๆสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ